ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อยู่ผมนะครับน็อตเลอค่านะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมานะครับ สอนใส่กรอบรูปใน Facebook นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับผม โดยที่เราเข้ามาที่ <coughs> ขออภัยครับ ให้เราเข้ามาที่Facebook นะครับ ให้เราเข้ามาเลยนะครับ เราเพิ่มนะ กดเข้ามาเสร็จนะครับ แล้วก็ทำการกดไปที่ตรงข้างบนนะครับ มันจะมีบนขวานะ มันจะมีคำว่าหน้าโปรไฟล์นะครับ ให้กดเข้ามาเลยครับปึ๊บ กดเข้ามาสิครับ แล้วก็ทำการไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่คำว่ารูปกล้องนะครับ ไปที่คำว่ารูปกล้องเลยนะครับ เกิดที่เราต้องการจะแก้รูปภาพอันนี้ทำได้นะครับ เอารูปผมดีกว่านะ กดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกรูปโปรไฟล์นะครับ เลือกแบบนี้นะครับ เอารูปนี้ดีกว่านะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มกรอบรูปนะครับ ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ เข้ามาเลยครับ แล้วก็ให้เราทำการพิมพ์ค้นหานะว่าเราต้องการจะเอาอะไรนะครับ จะเอารูปของ Facebook ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถหาได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ค้นหาได้นะครับ นี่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 นะครับอันนี้ผมชอบมากเลยนะเนี่ย หล่อจริงๆนะ กดที่บันทึกครับ แค่นี้เราก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe ช่องน็อตเดอะค่ายด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ